ไกรสินค่ะ
ขอบพระคุณครับท่านประธานครับ กับผมนายสิริวัฒน์ ไกรสินธุ์สมาชิกวุฒิสภา จากนครศรีธรรมราชครับ ในมาตราสี่ท่านประธานครับผมสงวนความเห็นไว้ ด้วยเหตุผลที่ว่า รัฐบาลนี้ได้ ขอให้ทางรัฐสภานั้นได้ออกพระราชบัญญัติ ให้อำนาจ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังกู้ เงินเพื่อฟื้นฟูเศรษฐกิจที่จริงผม ได้ตั้งข้อสังเกตไว้ตั้งแต่ตอนต้นๆตอนที่เข้ามาในวาระหนึ่งวาระรับหลักการเดี๋ยวผมจะเชื่อมโยงให้ท่านเห็นครับว่าทำไมจึงจะต้อง มีความจำเป็นที่จะต้องมาแก้ตามที่ กระผมและทางสมาชิกวุฒิสภาหลายท่านประสงค์อยากจะให้แก้ ท่านประธานครับ พระบัญญัติฉบับนี้เป็นพระบัญญัติที่ชื่อดูผิวเผินนะครับถ้าหากว่าประชาชนดูผิวเผิน ก็เหมือนกับว่า เป็นพระบัญญัติกู้อย่างเดียวนะครับหลายคนที่ผมลงพื้นที่นะครับประชาชนยังรู้สึกว่า แค่ขอกู้เงิน แต่แค่ขอกู้เงินประชาชนก็ยังรู้สึกว่า มันเยอะมากเอาละอันนั้นผ่านพ้นไปแล้วผมไม่ขยายหรืออธิบายเพิ่ม แต่จริงๆเนื้อหาของพระบัญญัตินี้ก็คือใช้เงินด้วย คราวนี้ใช้เงินผมอยากกราบเรียนข้อเท็จจริงว่าถ้าตาม สิบสามมาตราเดิมที่มีไว้เนี่ยการใช้เงินนั้นเป็นการใช้เงินที่รัฐบาล ได้ขอยกเว้นกฎหมายสำคัญ อย่างน้อยสองฉบับนะครับดังที่เราทราบอยู่แล้วก็คือพรบ วิธีการงบประมาณกับพรบเงินคงคลัง ประเด็นของผมก็คือว่า ถ้าหากว่ารัฐบาล อย่าอย่าเรียกว่าหลีกเลี่ยงกันแล้วกันนะครับแต่ว่าแปลว่ารัฐบาลไม่ใช้อะคือผมพยายามอย่างถึงที่สุดนะครับที่ไม่พูดให้เห็นว่าเรานั้นมีอคติต่อรัฐบาลเพราะว่าจริงๆก็ไม่ได้มีอคติอะไรเลยนะครับ ต่อรัฐบาลนี้เพียงทำหน้าที่ตรวจสอบนะครับเพื่อผลประโยชน์ของประชาชนเท่านั้นเองท่านประธานครับ ถ้าหากว่าเราเนี่ยไม่รับ ข้อเสนอหรือขอแปรยติในมาตราสามวรรคท้ายของท่านธวัฒน์ขออภัยที่เอ่ยนามท่าน เราเรียกได้ว่าไม่รับใน วรรคท้ายไปแล้วในมาตราสามมันก็ไม่มีกฎหมายหรือเครื่องมือใดๆประธานครับในการที่จะ ทำให้การกู้เงินและใช้เงินครั้งนี้เป็นไปด้วยความ ซื่อสัตย์บริสุทธิ์ตรวจสอบได้และเป็นหลักประกันได้ว่าเงินจะใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพมีประสิทธิผลไปตอบสนองต่อวัตถุประสงค์ที่ได้ตั้งไว้ ดังนั้นท่านครับผมจึงอยากกราบเรียนต่อท่านว่าการที่จะต้องให้มาตราสี่เนี่ยนะครับถูกเปลี่ยนไปโดยที่จะต้อง ให้มีการนำ งบประมาณโทษนำเงินที่กู้นี้ส่งคลังและเบิกจ่ายตามกฎหมายว่าด้วยวิธีการงบประมาณและกฎหมายว่าด้วยเงินคงคลังนั้นเป็นเรื่องที่ผมคิดว่าจำเป็น ท่านประธานครับ จริงๆผมอยากมีคำถามต่อรัฐบาลเช่นกันนะครับว่ารัฐบาลมีเหตุผลอะไร ในการที่จะไม่ให้ เงินกู้ก้อนนี้ครับซึ่งเป็นก้อนที่ใหญ่มากเนี่ย ไปผ่านกระบวนการตามกฎหมายสองฉบับ กฎหมายสองฉบับนั้นผมอยากกราบเรียนท่านนะครับ ก็จะถามต่อว่ารัฐบาลกลัวอะไรครับ กฎหมายฉบับแรกก็ได้ครับพรบว่าด้วยเงินคงคลังเนี่ยท่านไปดูครับ ออกมาในสมัยที่ นายกรัฐมนตรีชื่อควงอภัยวงศ์ ท่านกลัวอะไรครับเป็นหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์คนแรก และใช้กันมานับจากสองสี่เก้าหนึ่งครับ มันไม่ได้เป็นกฎหมายที่เพิ่งออกมาไปย้อนหลังไปบังคับอะไรท่านเลย กฎหมายอีกฉบับหนึ่งก็คือพระราชบัญญัติวิธีการงบประมาณ อันนี้ออกมาเมื่อสองพันห้าร้อยสอง ครึ่งศตวรรษเลยครับห้าสิบปีที่ใช้กันมา ท่านไปกลัวอะไรครับ เป็นกฎหมายที่ใครๆก็ใช้กัน ไม่ได้เพิ่งออกมาโดย ฝ่ายเผด็จการไม่ได้ออกมาโดยรวบรัฐไม่ได้ออกมาไปบังคับท่านย้อนหลังไม่ใช่ครับ แต่ผมอยากกลับเรียนนะเวลาพูดถึงเรื่องของเวลาเนี่ย เราต้องอย่าลืมนะครับพรบ กู้เงินสี่แสนล้านบาทครั้งนี้ไม่ใช่เป็น ฉบับแรก ในทำนองอย่างนี้นะครับเรามีพรก สี่แสนล้านบาทไปแล้ว ผมหยิบยกพรกขึ้นมาทำไมครับท่านประธานครับผมอยากกราบเรียนว่า พรกเนี่ยสี่แสนล้านบาทที่รัฐบาลมีเงินเพิ่มขึ้นไปลงทุนเนี่ยอีกหนึ่งแสนล้านบาทนะครับจากสองบวกสองดังที่ผมเคยกล่าวแล้วเนี่ยก็กลายเป็นสามแสน สามแสนนี่ครับท่านประธาน เป็นสามแสนที่จะใช้ในปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสามเป็นส่วนใหญ่ท่านตามไปดูได้ครับ แปลว่าอะไรครับแปลว่าพรบฉบับนี้ครับอีกสี่แสนเนี่ยจะต้องใช้ปีห้าสี่ห้าห้า ดังนั้นเวลาเนี่ยมันเกี่ยวข้องอะไรครับ มันเกี่ยวข้องก็คือถ้าหากรัฐบาลจะอ้างว่า รัฐบาลอาจจะต้องใช้ด้วยความรวดเร็วรัฐบาลจะต้อง เอ่อขอยกเว้นกระบวนการบางกระบวนการการควบคุมบางอย่างเพื่อ ให้การใช้เงินเนี่ยมันตอบสนองอย่างเร่งด่วนต่อการฟื้นฟูเศรษฐกิจผมคิดว่าคำอ้างอย่างนี้ของรัฐบาลก็จะฟังไม่ขึ้นครับ เพราะข้อเท็จจริงก็คือว่าพรบจะใช้ ห้าสี่ห้าห้าดังนั้นถ้าหากว่าเราเอาพระราชบัญญัติสองฉบับนะครับเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ผมคิดว่ารังจะเกิดผลดีต่อรัฐบาลครับ รัฐบาลนี้ก็จะไม่ถูกครหาว่าหลีกหนีกฎหมายที่ พรรคของตัวเองนะครับหรือนายกรัฐมนตรีคนแรกคนแรกของท่านเอง ได้ประกาศใช้ จะได้ไม่ได้หลีกหนีกฎหมาย วิธีการ งบประมาณซึ่งใช้มาแล้วครึ่งศตวรรษ ผมคิดว่ามันจะนำมาซึ่งความน่าเชื่อถือของรัฐบาลซึ่งจำเป็นครับ ถ้าหากว่าความน่าเชื่อถือของรัฐบาลมันไม่มีเนี่ยผมคิดว่า ถึงแม้ผมไม่ได้ปกป้องรัฐบาลไหนเลยก็ตาม แต่ท่านครับ เสถียรภาพก็ตามความน่าเชื่อมั่นอันนี้มันจะไปก่อให้เกิดผลกระทบได้เช่นกันตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับรัฐบาลเองในท้ายนี้ผมอยากอยากกราบเรียนว่า ถ้าเป็นไปได้เนี่ยผมอยากจะหารือท่านประธานผ่านไปยังรัฐบาลนะครับ ถ้าหากรัฐบาลได้ลุกขึ้นนะครับได้แสดงให้เห็นว่าเอาละ ไหนๆพรบสี่แสนก้อนเนี้ยจะเอาไปใช้ปีห้าสี่ ห้าห้าโน่นเป็นหลัก ห้าสามเนี่ย ส่วนใหญ่ใช้พรกอยู่แล้วนะฮะ ห้าสามใช้พรกห้าสี่ห้าใช้พรบ มันก็ไม่กระทบเนี่ยไหนๆเป็นอย่างนี้แล้วก็ เอาให้เป็นไปตามที่สมาชิกวุฒิสภาหลายคนได้ขอแปรยติหรือขอสงวนความเห็นจากกรรมาธิการเสียงข้างน้อยบางท่าน ผมคิดว่าก็จะทำให้ เราอุดช่องโหว่ในมาตราสามวรรคท้ายของท่านธวัชก็ตาม ขออภัยที่เอ่ยนามท่านแล้วก็จะทำให้ ความน่าเชื่อถือและช่องโหว่ต่างๆที่มันมีอยู่แล้วได้แก้ไขไปได้โดยง่ายเพื่อความรอบคอบเพื่อ ความซื่อสัตย์สุจริตที่ต้องถูกพิสูจน์เพื่อการเพิ่มการตรวจสอบจากกลไกของรัฐและด้วยเหตุผลอีกหลายประการที่ท่านสมาชิก วุฒิสภาท่านอื่นได้อภิปรายแล้วครับผมจึงขอให้มีการแก้นะครับกฎหมายตรงนี้เป็นต้องนำส่งคลังและเบิกจ่ายตามกฎหมายว่าด้วยวิธีการงบประมาณและกฎหมายว่าด้วยเงินคงคลังขอบพระคุณครับ